ปฐมบทเมื่อนักล่าสังหารกลายเป็น นักล่ารับจ้าง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ สิบเจ็ด ข่าวผลการปฏิบัติงานของพวกนักล่ารับจ้างถูกพันตรีโรเจอร์รายงานให้พันเอกนอร์แมนเสนาธิการใหญ่กองกำลังทหารสหรัฐอเมริกาในประเทศลาวได้ทราบภายในคืนวันนั้นเลย ดังนั้นแผนการปฏิบัติขั้นต่อไปจึงออกมาจากมันสมองและปากของคนระดับเสนาธิการใหญ่ทันที กำลังทหารราบลาวจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนได้รับคำสั่งด่วนให้เข้ายึดรถบรรทุกอาวุธและกระสุนจำนวนทั้งสิบคันนั้นกำลังหน่วยรักษาความปลอดภัยซึ่งมีทั้งอเมริกันและคนลาวจากสนามบินทุ่งไหหินจำนวนห้าสิบคนเข้ายึดพื้นที่สังหารที่เกลื่อนไปด้วยศพของพวกเวียดกงทันทีทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนพระอาทิตย์จะขึ้น จ่าดาวเหนือไม่ได้นำกำลังออกจากพื้นที่สมรภูมิเลือดแห่งนั้นพอรู้ว่าในเวลาอีกไม่นานนักที่ใครต่อใครจะต้องแห่กันมาการที่อยู่นั้นไม่ใช่อยู่เพื่อโชว์ผลงานตัวเองหรอกแต่เป็นเพราะขี้เกียจเดินเสียมากกว่า เสียงฮอทั้งสี่ลำบินวนเวียนอยู่เหนือบริเวณขบวนยานยนต์ที่จอดตายสนิทดังกระหึ่มไปทั่วหุบเขาไฟสปอตไลท์ส่องกราดเป็นบริเวณกว้างเสียงปืนกลอากาศแบบ เอ็ม หกสิบ จากน้ำมือของ door gunner อเมริกันดังจนแก้วหูแทบแตกเพราะไอ้พวกลาวแดงที่มากับขบวนรถมันพยายามจะขนอาวุธกระสุนที่มากับรถออกไปให้ได้เพราะดูเหมือนจะเป็นการแก้ปัญหาเพียงวิธีเดียวในขณะนั้น การมาและพฤติการของพวกมันได้ถูกฝ่ายรัฐบาลล่วงรู้หมดแล้วฮอทั้งสี่ลำบินวนเวียนเป็นวงกลมล้อมรอบขบวนรถสาดกระสุนปริมาณมหาศาลลงใส่คนที่กำลังทั้งวิ่งทั้งเดินทั้งคนทั้งลังบรรจุสิ่งของกระเด็นกระดอนกระจายเกลื่อนไปหมดไม่มีคำว่าเมตตาปราณีต่อคนเหล่านั้นกันเลยมันผู้ใดก็ตามที่เข้ามาในพื้นที่ต้องถือว่าเป็นศัตรูทุกคนปริมาณการยิงอย่างต่อเนื่องอย่างนั้นเชื่อเถิดว่าแม้แต่มดสักตัวก็ไม่มีทางรอดไอ้ door gunner รู้ดีว่าหากยิงใส่ตัวรถเลยอาจทำให้เกิดระเบิดขึ้นมาก็ได้เพราะยังไม่รู้แน่ว่าวัตถุระเบิดในรถนั้นเป็นประเภทไหนมันจึงพยายามยิงล้อมตัวรถเอาไว้โดยเฉพาะเมื่อเห็นร่างของคน จำนวนศพของคนลาวที่เรียกว่าลาวแดงเพราะนิยมในลัทธิคอมมิวนิสต์ทั้งตายทั้งบาดเจ็บเกลื่อนทั่วบริเวณเลือดไหลจากร่างของคนเจิ่งนองส่งกลิ่นคาวฟุ้งไปทั่วบางรายหนีรอดได้ก็กระเจิดกระเจิงเข้าป่าเข้าดงหายไปไม่ได้ห่วงอะไรอีกขอเพียงเพื่อให้ตนรอดชีวิตเท่านั้น เกือบครึ่งชั่วโมงเสียงรถทหารจากสนามบินทุ่งไหหินดังแว่วมามองแต่ไกลเห็นแสงไฟรถส่องเข้าไปในกลุ่มของฝุ่นถนนเป็นก้อนสีขาวเหมือนปุยเมฆกระทั่งขบวนรถมาถึงจุดที่จ่าดาวเหนืออยู่ จ่าสิบเอกอาเลน นิโกรอเมริกันเป็นหัวหน้าชุด พร้อมด้วยทหารอเมริกันหกคน นอกนั้นเป็นทหารลาว จ่าดาวเหนือไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากนัก เพราะพวกที่มาต่างมองเห็นกับตาตัวเองแล้ว ทั้งศพไอเวียดกงที่กลาดเกลื่อน ดังภาพที่หอกำลังระดมยิงรักษาขบวนรถที่ยึดได้อยู่ จ่าอาเลนได้รับคำสั่งจากพันตรีโรเจอร์ที่อยู่บนหอให้เปลี่ยนแผนการปฏิบัติกระทันหัน โดยให้จ่าอาเลนนำกำลังเข้ายึดขบวนรถยานยนต์เหล่านั้นแทน ก่อนที่หอจะหยุดภารกิจด้วยข้อจำกัดของหอ จ่าอาเลนพยายามชวนพวกนักล่ารับจ้างให้ร่วมไปด้วย แต่ถูกปฏิเสธ เพราะมันเป็นการผิดภารกิจ และอีกอย่างพวกนักล่ารับจ้างไม่ต้องการเอาตัวเข้าไปเสี่ยงด้วยโดยไม่จำเป็น จ่าอาเลนนำกำลังหายเข้าไปในป่าในทิศทางที่ขบวนยานยนต์จอดอยู่ หอทั้งสี่ลำก็หยุดยิง แต่ยังคงส่องสปอตไลท์ให้ กระทั่งกำลังของจ่าอาเลนเข้าถึงขบวนยานยนต์ หอทั้งหมดจึงบินถอนกำลังกลับไป ไม่มีใครคาดคิดหรือนึกถึงกันเลยที่ว่าในบริเวณนั้นมันมีค่ายของไอ้พวกเวียดกงอยู่ และกำลังส่วนหนึ่งของพวกมันก็คือพวกที่ต้องตกเป็นเหยื่อสังหารของพวกนักล่ารับจ้างนั่นเอง จากเสียงปืนตั้งแต่เริ่มเหตุการณ์ มันเหมือนกับเป็นเสียงเรียกให้พวกในค่ายออกมา เหมือนมดเหมือนปลวกที่แตกออกมาจากรังเลยทีเดียว จะเป็นคราวซวยหรือคราวดวงตกของจ่าเรนก็สุดจะเดา ทันทีที่ถึงที่หมาย บรรดาไอ้น้องทหารลาวจากสนามบินตั้งกรูเข้ารายล้อมขบวนรถทันที โดยที่ทหารอเมริกันยังยืนถือปืนคุมเชิงอยู่ด้านนอก ทันใดนั้นเสียงอากาแผดแหลมจนแสบแก้วหูจำนวนหลายสิบกระบอกก็ดังมาจากรอบทิศทางร่างทหารอเมริกันสามคนกับไอ้น้องทหารลาวอีกสี่ห้าคนร่วงลงกองกับพื้นทันที จ่าเรนโดนกระสุนเจาะเข้ากลางหัวพอดีไม่มีโอกาสร้องเลยแม้แต่คำเดียวพวกที่เหลือหลบเข้าที่กำบังเท่าที่จะหาได้ในจุดที่ใกล้ที่สุด อาการะดมยิงมาอีกชุดไอ้น้องทหารลาวอีกสองคนต้องสังเวยชีวิตแก่มัน เสียง เอ็ม สิบหก ดังตอบโต้ไปบ้างดูเหมือนทุกกระบอกที่มีอยู่ต่างพร้อมใจกันยิงตอบโต้ออกไปอากาก็ตอบโต้มาอีกในลักษณะยิงสวนทางกันเอาเลยแสดงว่าฝ่ายอากาเชื่อมั่นในเรื่องของที่กำบังของตนจริงๆทหารอเมริกันสามคนที่เหลือพยายามคลานอย่างรวดเร็วที่จะเข้าถึงศพจ่าอาเลนให้ได้เพื่อที่จะไปเอาวิทยุในตัวแกติดต่อบอกอแต่แล้วเสียงอากาสี่ห้ากระบอกก็ระดมยิงเข้าใส่ร่าง จี ไอ ดวงตกคนนั้นจนพรุนไปหมดร่างของแกบิดไปมาด้วยความเจ็บปวดสองสามรอบแล้วแน่นิ่งไปเป็นเหตุให้อเมริกันที่เหลืออีกสองคนเกิดแยงขึ้นมาไม่กล้าเข้าไปใกล้ศพจ่าอาเลนอีก การระดมยิงจากพวกที่มาจากสนามบินโดยเฉพาะพวกไอ้น้องทหารลาวพยายามยิงอย่างต่อเนื่องแม้จะมองไม่เห็นเป้าหมายเลยก็ตามในขณะเดียวกันพวกซุ่มนั้นการยิงแต่ละครั้งดูเหมือนจะได้ผลพวกทหารลาวใช้ใต้ท้องรถเป็นที่กำบังแต่ก็หาได้รอดพ้นจากทางปืนไม่เพราะพวกเล่นล้อมไว้หมดทุกด้านชั่วระยะเวลาไม่นานเลยที่พวกไอ้น้องทหารลาวต้องตายลงกว่าครึ่งทางนี้แสงจากปากลำกล้องปืนของตัวเองนั่นแหละเป็นสิ่งฟ้อง ทหารลาวอีกคนที่ต้องตกเป็นเหยื่อของพวกล้อมอยู่ด้านนอก บักห่าพวกแกวนี่วะเสียงทหารลาวคนหนึ่งดังขึ้นเล่นเอาบรรดาทหารไอ้น้องเริ่มจะขวัญเสียไม่น่าเชื่อเลยว่าในสมรภูมิลาวจริงนั้นพวกทหารลาวกลัวพวกเวียดกงเป็นอย่างมากใครๆที่เคยไปรบในลาวมามักรู้ดีว่าภาษิตหมากับแมวแก้วกับลาวแมวกลัวหมามาตั้งแต่เกิดอย่างไรลาวก็กลัวแก้วมาตั้งแต่เกิดเหมือนกันหรืออย่างที่บางคนพูดว่าของมันแพ้กันดังนั้นในครั้งนี้ก็เช่นกันพวกไอ้น้องทหารลาวพอรู้ว่าเป็นพวกแกวหรือเวียดกงเท่านั้นก็เริ่มคิดหนีทันที เอ็ม สิบหก จากทหารลาวระดมยิงเต็มที่ในความหมายนั้นต้องการจะเอาเสียงปืนเป็นเพื่อนเสียมากกว่า โอ้ย ทุกครั้งที่ทหารลาวมันยิงออกมาจากใต้ท้องรถเป็นต้องเปิดโอกาสให้พวกแกวที่ล้อมอยู่ทุกทีไปส่วนเจ้า จี ไอ สองคนที่พยายามจะคลานเข้าไปหาศพจ่าอาเรนให้ได้สิบตรีอเมริกันคนหนึ่งคลานเข้าไปเกือบจะถึงตัวจ่าอาเรนอยู่แล้ว เมื่อในแกวมันจะคอยเชิงอยู่โดยกระสุนเพียงชุดเดียวเจาะเข้าเต็มแผ่นหลัง จี ไอ คนนั้นร่างทางร่างสั้นพริ้วดิ้นพลาดพลาดออกมาตายห่างจากจ่าอาเรนทันที อเมริกันที่เหลือเห็นแสงไฟจากปากกระบอกอาก้าที่เด็ดชีพพวกตนไปแล้วถึงสามศพแกปล่อยกระสุนสวนเข้าไปชนิดไม่อั้นเลยทีเดียวแต่ก็ไม่มีผลอะไรเพราะพวกไอ้แก้วมีที่กำบังดีกว่าทุกคน หมู่เฮาโตนก่อนเด้อ เสียงไอ้น้องทหารลาวชวนกันถอยหนีเพราะดูแล้วเห็นว่าพวกตนเหลือเพียงไม่กี่คนเท่านั้นส่วน จี ไอ อเมริกันที่เหลือแกคงจะอยู่กับคนลาวมานานจึงฟังภาษาลาวพอรู้เรื่องพอได้ยินคำว่าโตนซึ่งแปลว่าหนีเท่านั้นแหละแกก็เลยด่าเป็นภาษาของแกลั่นป่าไปหมดหารู้ไม่ว่านั่นคือการเร่งจุดจบให้กับตัวเองอย่างช่วยไม่ได้เลยและไอ้พวกแกวก็ดูเหมือนจะรู้เชิง โอ้ยโอ้ย อาก้าเป็นสิบสิบกระบอกลุมกินโต๊ะ จี ไอ คนสุดท้ายทันทีที่กำบังไม่ดีแถมยังอยู่ในบริเวณที่ต่ำกว่าเสียอีกสิ่งที่พอจะช่วยแกได้บ้างก็มีแต่ความมืดเท่านั้นแต่ก็ไม่พ้นจากวิถีกระสุนอากาที่ระดมมาเป็นสิบกระบอกได้ เป็นอันว่าการปะทะในครั้งนั้นพวกกำลังจากสนามบินไม่มีโอกาสส่งวิทยุให้ทางหน่วยเหนือได้รู้เลยพวกนักล่ารับจ้างที่อยู่ห่างไปประมาณกิโลเมตรกว่าๆนอนฟังเสียงปืนแต่พวกเขาไม่รู้หรอกว่าการปะทะครั้งนั้นเป็นการปะทะกับไอ้พวกเวียดกงไม่ใช่พวกลาวแดงที่มากับขบวนรถจึงได้แต่นอนฟังเสียงปืนอยู่บริเวณชายป่ารอให้พวกเขากลับมาเท่านั้นเองในใจของจ่าดาวเหนือเองก็อยากจะเข้าไปร่วมกับพวกสนามบินเหมือนกันแต่คิดว่าพวกเขามีกำลังมากกว่าอยู่แล้วแล้วพวกตนจะต้องคอยเฝ้าศพกับไอ้เวียดกงพิการที่อยู่ในทุ่งข้างหน้านี้ด้วยก็เลยไม่ไป เมื่อมาคิดอีกทีมันก็ดีไปอย่างที่ไม่ต้องเหนื่อยเผลอๆอาจซวยเจอแจ็คพอตก็ได้ เวลาตอนนั้นยังไม่ตีสี่ดีนักเสียงปืนยังดังมาตลอดยังไม่มีวี่แววว่าจะหยุดลงเลย นอสตาจากซันไลท์พันตรีโรเจอร์เรียกมาทางวิทยุ จากนอสตา โอเคคุณรู้ไหมเสียงปืนอะไร เสียง เอ็ม สิบหก กับอาก้าเชียสผมรู้แล้วแต่ผมอยากรู้ใครกำลังปะทะกันพันตรีโรเจอร์ด่ามาก่อนในคำพูดแบบกวนๆของจ่าดาวเหนือจ่าดาวเหนือก็เลยด่าตอบไปบ้าง
God damn แล้วใครจะไปรู้แล้วคุณอยากรู้ทำไมไม่วิทยุไปถามเอาผมเรียกไปถ้าเป็นแทบตายไม่มีเสียงตอบมาเลยวิทยุเสียมั้งเป็นไปไม่ได้นะคุณจะให้ผมไปดูสิคุณไปได้ไหมเล่าไม่เอาเมเจอร์พวกผมเหนื่อยที่สุดแล้วตอนเนี้ยแล้วทหารลาวจากเวียงจันทน์เราเมื่อไหร่เขาจะมาถึงผมเช็คไปแล้วอีกสองกิโลเมตรกว่าจะถึงก็คอยพวกนั้นสิหรือไม่คุณก็ขึ้นฮอมาดูเองก็ได้นี่นาแล้วตอนนี้พวกคุณอยู่ตรงไหนก็ที่เดิมนั่นแหละ
ในสถานการณ์รบครั้งนั้นพวกไอ้น้องทหารลาวพยายามจะแหวกวงล้อมออกไปให้ได้แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะกำลังของพวกเวียดกงล้อมไว้จนรอบพื้นที่ที่เป็นเขาทั้งสองฟากถนนเป็นชัยภูมิที่เหมาะกับพวกเวียดกงอย่างที่สุดไม่มีใครรู้หรอกว่ากำลังไอ้น้องครึ่งแรกกว่าสี่สิบคนมาตอนนี้เหลืออยู่ไม่ถึงสิบคนซึ่งทุกคนต่างก็ทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่นอนรอความตายที่พวกเวียดกงกำลังหยิบยื่นให้เท่านั้นเอง เสียงฮอดังแว่วมาแล้วคราวนี้มาเพียงลำเดียวจ่าดาวเหนือคิดว่าคงเป็นของพันตรีโรเจอร์แน่นอนจึงกดสัญญาณแจ้งที่อยู่อัตโนมัติจากวิทยุทันทีฮอลำนั้นบินผ่านกลุ่มของนักล่ารับจ้างไปยังบริเวณขบวนรถวนอยู่บริเวณนั้นรอบแล้วรอบเล่าคงไม่ได้ผลอะไรจึงตัดสินใจเปิดสปอตไลท์ใต้ท้องแล้วบินวนส่องดูเบื้องล่าง
ชิบหายแล้วนอสตาว่ามาเลยซันไลท์
เสียงพันตรีโรเจอร์พูดออกมาด้วยความตกใจจ่าดาวเหนือเองก็อยากจะรู้เรื่องจึงต้องถามไป
พวกเราโดนอีกแล้วสงสัยเกือบหมดเลยนะผมเห็นศพพวกเราเป็นสิบศพเลยแล้วอเมริกันล่ะผมหาไม่เห็นเลยก็สงสัยตายแล้วนั่นแหละทั้งหกคนเลยเหรอคุณก็ลงไปถามมันดูสิ
จ่าดาวเหนือตอบย้อนไปเพราะไม่รู้สึกตื่นเต้นแต่อย่างใดการรบและการตายเป็นของธรรมดาสำหรับเขาเสียแล้ว
คุณถอยกลับมาเถอะซันไลท์เราค่อยวางแผนกันใหม่โอเคนอสตาขอบคุณมาก
ฮอลำนั้นตีวงวกกลับทันทีมุ่งหน้าไปทางสนามบินทุ่งไหหินอย่างเดิมพวกนักล่ารับจ้างเริ่มเห็นงานใหม่อีกแล้วแววยิ้มจับบนใบหน้าเพราะแลเห็นเงินดอลลาร์ก้อนงามๆมาลอยอยู่ตรงหน้ามาเลยเงินดีรับรองงานเดิน